ชิงถ้วย พระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐา หรือสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปีพุทธศักราช 2565 ที่อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีลำน้ำป่าสักแห่งนี้ และคู่นี้ เป็นไม้เบื่อไม้เมา ชิงกันไปก็ชิงกันมาครับหลายที่หลายสนาม
เป็นไง
มาแล้ว มาแล้วเว้ยจักรนารายณ์นารายณ์นารายณ์อยู่ร่องน้ำแดงพายกับเจ้าแม่ประดู่เงินประดู่เงินไล่บอลไล่พี่พายแรงตะกี้ตีขึ้นมาเอาเลยต่างคนต่างพายขึ้นมาจักรนารายณ์จักรนารายณ์จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่นารายณ์นารายณ์สจวิจักรตกใจหรือเปล่าเมื่อทหารเรือเอาจริงไว้ไล่บีขึ้นมาไล่บีขึ้นมาบอมแล้วตูมตามตูมตามจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันพัดกันน้ำกระจุยกระจายอัดกันน้ำกระจุยกระจายกระเจิงกระเจิงกระเจียวกระจายเลยเว้ยเอามองหน้ามองตาก็ไม่ชัดน้ำเข้าหูเข้าตาไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับจักรอะไรจักรอะไรว่าน้ำแดงพยายามไล่แรงแสงมาไล่แรงแสงมาตอนนี้จักรอะไรนำอยู่จักรอะไรนำอยู่ประดูทองประดูทองเริ่มจะใส่เกียร์บีใส่เกียร์บีมาใส่เกียร์บีมาดูว่าจะทันหรือไม่ทัน
หรือไม่ทันยังไม่ลดละความพยายามบอกแล้วว่าชายชาติทหารในนามกองทัพเรือเจ้าแม่ประดู่เงินชลบุรีเอากดไปหมายเคาะเคาะเคาะกระแทกกดไปเบียดมาไล่เบียดขึ้นมาจากอะไรสจดวงสจดวงว่ายังไงหมดไม่หมดมันไม่หมดจะรีออกหรือไม่จะรีออกหรือไม่ประดู่เงินไล่บี้เลย
เอาละครับระยะสุดท้ายเข้า100 เมตรสุดท้ายดูตามสายตาเรือดีจักโอ้ยจักรนารายณ์เหลื่อมล้ำนำหน้าเจ้าแม่ประดู่เงินผู้กองกองอะไรขัดตำแหน่งดูสิว่าจะตามจักรนารายณ์ทันไม่ทันจักรนารายณ์เริ่มดึงสโตกยกยาวๆยกหนียกหนีจักรนารายณ์หนีประดู่เงินจี้จักรนารายณ์หนีประดู่เงินจี้แล้วจักรนารายณ์กระโดดหนีเข้าเส้นชัย
พี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเรือคู่นี้หน่อยครับพี่น้อง เป็นกำลังใจกับฝีพายทั้งสองลำครับ
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ นายกธงยัง ร่องน้ำแดงครับในนามจักรนารายณ์ครับเป็นเรือชนะครับจักรนารายณ์ร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับ